ไม่รู้ระยะเวลาที่แน่จริง
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรารู้ระยะเวลาแล้วก็เรามีการ ปล่อยน้ำเข้าปล่อยน้ำออกเนี่ย มันก็จะโอเค
ตรงนี้ฝีมือครู <laughs> เมียพอ
<laughs> ครูเมียพอ
โยนซ้ำๆเนี่ยพี่นันเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย
ไม่ตรงนี้
ถ้าเกิดว่าตอนที่เราโยนเราควรที่จะให้มันถี่ไว้ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ถี่ไว้หน่อยเนาะ
ทำถี่ไว้หน่อยเพราะว่าแต่ถี่มากก็ไม่ดีขนาดนี้กำลังสวย ถ้าถี่มากมัน คือเหมือนข้าวหวานนะเคยหวานนะข้าวหวานหวานข้าวถี่นั้นแก้ยาก
เออ อืม
ยุคน้ำมันแพงเนาะ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า ยุคน้ำมันแพง
อันนี้มันใช้อะไรพี่นัน
มอเตอร์ครับมอเตอร์กับแบตเตอรี่
อ๋อใช้แบต
ใช่รถเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านั่นแหละ
ไม่อันนี้พี่นันดัดแปลงเอาหรือว่าเขามีขาย
เขาผมดัดแปลงเอา
เหรอ
ไอ้ขายเขาก็มีขายแหละแต่ที่ผมก็ดัดแปลง
อ๋อ อ๋อแต่นี่พี่นันทำเองใช่ไหมอันนี้เป็นอะไรพี่นัน
ใช่ทำเอง นะฮะ
เนี่ยเป็นมอเตอร์บ่
ไอ้นี่นะ อ๋อนี่เป็นมอเตอร์ครับมอเตอร์
อ๋อมอเตอร์ทั่วไปนั่นนะ
ตัวนี้มัน มอเตอร์ไม่ทั่วไปสิมันเป็นมอเตอร์เฉพาะ
ครับ
ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น 12,000 รอบ ตัวนี้นะ มอเตอร์ตัวนี้หมื่น
12,000 รอบต่อนาทีนะ
ใช่ครับหมื่น เขาเขียนไว้ 12,000 รอบอะแต่ตัวนี้พอผมซื้อมาปุ๊บผมก็ซื้ออะแดปเตอร์ตัวนี้มาต่อปุ๊บก็
เออ
ใบตัวนี้ก็เป็นใบเกียงขัดมันนะ
ครับ
ใบเกียงขัดมันที่มาดัดแปลงเอามาทำเป็นใบตัด
แล้วไอ้พลังงานนี่คือใช้แบตเตอรี่เหรอ
ใช้แบตเตอรี่นี่ดูแบตเตอรี่
<laughs> เออวะ
ดู ดึงซิปดู
เข้าท่านะพี่นัน
เนี่ยรูดซิปดู
อืม
<laughs> รูดซิปดูแบตลิเธียม
อ๋อใช้แบตเป็นแบตลิเธียมอ๋อนี่นะครับเป็นแบตตัวนี้โอ้โหเนี่ย
ใช่ครับ แบตลิเธียม แบตลิเธียม12 โวลต์12 10 15 แอมป์มั้งตัวนี้
มันก็เหมาะกับการตัดแต่งในสวนได้เลยเนาะพี่นัน
ก็ได้ครับได้แต่ทีนี้มัน
แล้วพี่นันเคยนี่ไหมเราชาร์จแบตเต็มลูกเนี่ยมันตัดได้เยอะไหม
ถ้า ตัดได้เยอะอยู่
อ๋อนี่พี่นันตัดใบข้าวด้วยใช่ไหม
ใช่ครับตัดใบข้าวใช่ครับใช่ครับปกติแถวภาคกลางอะนะเขาจะใช้ตัวนี้
อ๋อใช้ตัวนี้ใช่ไหม
ตัดใบข้าวเป็นข้าวดีดข้าวเด้ง
ครับ
แถวภาคกลางแต่ทีนี้ ใบของเขามันจะเป็นใบคัตเตอร์แต่ทีนี้ผมไม่เอาใบคัตเตอร์ผมจะใช้ใบ ประดิษฐ์เอาไงเป็นเกียงขัดมันมาทำเอา
อื ม ครับ
มาตัดเอาบางคนเขาก็ใช้ใบเลื่อยบางคนก็ใช้ เลื่อยลันดาตัดเอานะแต่นี้ผมก็ใช้
อืม
เกียงขัดมันใช่
เกียงฉาบปูนนะเกียงขัดมันนะ
เกียงฉาบปูนเกียงขัดมันนั่นแหละตัวนั้นแหละอันเดียวกันนะฉาบฝ้าฉาบอะไรก็
อืม
นั่นแหละมันอ่อนดีมันโอเค
อันนี้มันไม่ต้องหนวกหูด้วยเนาะพี่นันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ ยุคข้าวยากหมากแพงยุคน้ำมันแพงมันก็อย่างนี้เลย
น้ำมันก็ไม่ต้องควันก็ไม่มี
<laughs> ไม่ต้องมีชาร์จไฟอย่างเดียวก็เกิดมีแผงโซล่าก็ชาร์จจากแผงโซล่าไป
ครับ
ก็ง่าย
พี่นันเนี่ยมันมีหลายท่านที่เราจากที่เราเคยมาโยนข้าวกันเนาะ
ๆมาติดตามผลงานใช่ไหม
ใช่หลายท่านบอกว่าเดี๋ยวผมอยากเห็นตอนที่ให้อัปเดตให้ดูหน่อยวันนี้ผมก็มีโอกาสก็จะมาอัปเดต
โอเค
ข้าวที่เราโยนกันว่ามันเป็นยังไง
โอเค อ่าฮะ
แบบไรเนาะ
เป็นแบบยังไงแบบไหน
ครับ
เป็นแบบไหนอย่างไรก็เริ่มเลยก็ได้ตรงเนี้ยก็คืออัปเดตเนี่ยก็ ผ่านไปกี่เดือนวันที่24เนาะ24ก็เดือนกว่า วันนี้วันที่ 12ป่ะ
วันนี้วันที่ 12 กันยา
ใช่วันที่ 12กันยาผ่านไปไม่รู้กี่วันแล้วเนาะ
ตอนนั้นมันวันไหนพี่นะ
วันที่ 24สิงหา
24 สิงหาถ้า 24 สิงถ้า24
ครับ
กันยามันก็เดือนหนึ่ง
อ่า ฮะ
มันไม่ถึงเดือนมันก็น่าจะ
ไม่ใช่โทษที24ก่อนสิงหาน่ะ
ก่อนสิงหา24 มิถุนาเอ้ยกรกฎา24 กรกฎา
24กรกฎาใช่
อ๋อแสดงว่ามันต้องมี
คือมันผ่านเดือนกว่าแล้ว
มันเดือนกว่า
ครับมันเดือนกว่า
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดือนกว่านี่มันเปลี่ยนไปแบบไหนเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ป่ะพี่นันเดี๋ยวไปดูกันเลย
มันเริ่มจากตรงนี้เลยก็เดี๋ยวเดินไปนู่นกัน
ใช่ อ่า
เนี่ยนะครับ ก็นี่แหละครับก็อย่างที่เห็นนี่แหละ เราวันนี้เราคงไม่ได้ลงน้ำหรอกมั้ง
เออ ตัวนี้คือพี่นันใส่ปุ๋ยไหมหรือว่ายังไง
ตัวนี้ก็ผ่านการใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งครับ เป็นปุ๋ยกึ่งอินทรีย์เคมีนะ
อืม ครับ
เป็นกึ่งอินทรีย์เคมีเพราะว่าตอนที่เราทำพอผ่านพ้นไปมันผ่านพ้นไปรู้สึกว่าตั้งแต่โยนเสร็จปุ๊บน้ำก็ฝนตกก็ท่วมตลอด
อ๋อ
ใช่ครับปัญหาที่เจอก็คือฝนตกแล้วน้ำท่วมตลอดเราระบายน้ำไม่ได้
เพราะปีนี้ฝนดี
ใช่ครับมันก็เลย โตค่อนข้างช้านิดนึง
แต่ว่าตัวที่หลังจากที่เราโยนไปพี่นันไม่ได้เดินมาซ้ำใช่ไหมหมายความว่าเดินเหน็บซ้ำอ๋อมีนิดหน่อย
ก็จะมีบ้างนิดหน่อยเพราะว่า เราติดปัญหาคือว่าถ้าเกิดว่ามันน้ำ เราระบายน้ำหมดคือแมงกีซอนมันกินไง แมงกีซอนคือปัญหาเดิมที่เราเคยเจอไง
อืม ครับครับครับ
ว่า พอน้ำลดปุ๊บแมงกีซอนกินพอมันกินคือนาโยนอ่ะช่วงวันนั้นที่เคยคุยให้ฟังใช่ไหมนาโยนช่วงระหว่างโยนเราประมาณ 40-45 เซนใช่ไหม
อืม
เสร็จแล้วพอระหว่าง 40-45 เซนถ้าเกิดว่าแมงกะชอนกินไปสักกอหนึ่งเนี่ยจะเวิ้งเลยเป็นเวิ้งเลยตรงนั้นนะ
อื
ใช่ครับประมาณนั้นน่ะอย่างที่มองเห็นบางไหนซ่อมตรงไหนซ่อมได้ก็ซ่อมไม่ซ่อมไม่ได้ก็อย่างที่เห็น
ม ครับพี่นันเอา
ใช่
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของปัญหาดีกว่าเนาะ
ใช่
เออพี่นันมองว่านาโยนนี่ปัญหามันคืออะไรบ้างอ่ะเริ่มตั้งแต่เรื่องแรก
ปัญหาเลยใช่ไหมที่ผมเจอเนี่ย หนึ่งที่ผมเจอเลยมากๆเลยก็ตอนนี้หนึ่งผมว่าผมทำช้าไปหน่อยช้าไปนิดนึง
ครับ
ทำช้าไปนิดนึงแล้วก็ ปีนี้ฝนก็มาเร็ว
อืม
ถ้าเกิดว่าทำสักช่วง มิถุนา นะถ้าทำช่วงมิถุนาเนี่ย
อืมเพราะว่าตอนเรามาโยนมันกรกฎา
ใช่ครับกรกฎาใช่ครับ
มิถุนาก็เหมือนกับตอนที่หว่าน
ใช่ครับใช่ครับเอาจะเป็นมิถุนาหรือ
ข้าวเนาะ
ก่อนมิถุนาก็เดือนพฤษภา
พฤษภา
พฤษภามิถุนาประมาณนั้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะปลายคือถ้าพฤษภาเนี่ย เราเริ่มเพาะข้าวเนี่ยก็น่าจะโอเคนะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เลี้ยงเขาไปเรื่อยๆเขาจะได้สูงแต่ตอนเนี้ย
อืม
ปัญหาที่เจอก็คือเรามาหว่านตอนเดือน ก่อนสิงหาเนาะพอก่อนสิงหาปุ๊บ
กรกฎา
กรกฎา24กรกฎาเนี่ยพอเราหว่านไปปุ๊บพอเราโยนไปปุ๊บ น้ำฝนตก
อื
ชุกตลอด
ม
มันก็เลย ข้าวมันก็เลยตั้งลำช้า
ครับครับครับ
มันมีการตายกันเกิดขึ้นอ่ะมีการตายบ้างอ่ะเพราะว่ามันจมน้ำ
อืม ครับ
เพราะว่าปกติแล้วผมจะพอมัน โยนไปปุ๊บข้าวมันนอนสัก2 วัน 3 วันผมก็เดนน้ำออกปล่อยน้ำออก
ครับ
พอปล่อยน้ำออกไปปุ๊บ ทีนี้ช่วงนั้นแหละเจอฝนตลอด
อ๋อครับ
ฝนลงมาซ้ำตลอดเราปล่อยน้ำไม่ได้ ปล่อยน้ำไม่ได้พอปล่อยน้ำไม่ได้มันก็มีการตายกันเกิดขึ้น
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่า
ปัญหาแรกคือตัวนี้ก่อน
มันเป็น เวิ้ง
เออ
มันเป็นเวิ้ง
ครับ
ปัญหาแรกแหละที่เราเจอ
ตัวนี้ก็คือหลายท่านก็ไม่ได้อาจจะยังไม่ได้รู้จักสวนพี่นันก็คือเราทำเป็นปีแรก
ใช่เพิ่งทำนาโยนปีแรก
แต่ตอนนี้เรา มาถอดเรื่องปัญหาก่อน
ใช่ครับ
ปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของระยะเวลาในการโยน
ระยะเวลาใช่เราไม่รู้ระยะเวลาที่แน่จริงถ้าเกิดว่าเรารู้ระยะเวลาแล้วก็เรามีการ
ครับ
ปล่อยน้ำเข้าปล่อยน้ำออกเนี่ย มันก็จะโอเค
เนี่ยพี่นันมันมีบัวขึ้นมาเกิดด้วยนี่
สวยใช่ไหม
โอ้สุดยอด
มีทั้งบัวมีทั้ง ผักอีฮีน
เนี่ยพี่นันมันมีบัวขึ้นมาเกิดด้วยนี่
สวยใช่ไหม
โอ้สุดยอด
มีทั้งบัวมีทั้ง ผักอีฮีน ผักอีฮีนก็มีนะฮะสาหร่ายก็มี เดี๋ยวเขาแตกกอสวย
พี่นัน ถ้าเกิดมันคุมน้ำได้เนาะหรืออะไรเลี้ยงปลาเนาะโคตรเทพเลยเนาะ
ใช่ครับถ้าเกิดคุมน้ำได้ ปีหน้าผมจะซื้อไอ้แผงเพาะมาเพิ่มอีกผมจะทำตรงนี้ตรงนู้นแล้วก็หนึ่งช่วงแล้วก็ต่อไปก็เพาะใหม่ก็ทำฝั่งนู้นอีกช่วงหนึ่ง
ครับ ครับพี่นันไอ้บัวนี่มันเกิดเองหมดหรือพี่เอามาปล่อย
บัวเกิดเองครับ
อ๋อเหรอ
ครับบัวเกิดเองเพราะว่าแถบนี้มันเป็นที่ลุ่มไงพอเราไม่ได้
อ๋อ
ปุ๋ยเคมียาเคมีไม่ค่อยมีมันก็เขาก็มาเองเขาก็อยู่เองแต่ทีนี้มันเขาก็จะไม่โตนะเดี๋ยวพอน้ำแห้งเขาก็ตายไปเองเขาก็อยู่อย่างเงี้ย
เอออ๋อ เราไม่ได้ฉีดยาเนาะโอ้ อืม โอ้พี่นันผมว่ามันก็โอเคนะพี่เนี่ย
ครับ โอเคครับโอเค โดยรวมก็โอเค ถือว่าผ่านอยู่
เหมือนกับตอนที่เรามาหว่านโยนกันมันเหมือนทำเล่นนะเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่า แต่ละคนไม่มีประสบการณ์เลย
ล องเอารูปแบบตอนนี้ไปเทียบกับรูปตอนที่เราโยนนะ
ใช่ตอนที่โยนอ่ะ
ครับมันคนละเรื่องเลยนะ
เดี๋ยวผมต้องไปอัปโหลดใน YouTube ใหม่แล้วพออยู่ใน
ใช่ครับ
YouTube ใช่จะได้ให้เห็นความเปรียบเทียบอะเนาะ
มันคนละเรื่องอ่ะ ครับ
อืม
เนี่ยตอนที่โยนเสร็จแล้วน้ำเขาจะอยู่ลักษณะนี้คุณเด่นคิดดูแล้วข้าวมันจะอยู่ยังไงอ่ะ
ครับ อืม
เนี่ยตอนโยนเสร็จน้ำเขาก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วครั้งนี้ก็อยู่อย่างเงี้ยและในคลองก็อยู่อย่างนั้น
ก็คือทุกส่วนมันยันกันหมดมันระบายไม่ได้แล้ว
ใช่ครับถ้าเกิดว่าผมไม่สูบออก พอสูบออกปุ๊บมันอีก2 วันมันก็ซึมเข้าไปใหม่
ครับ
ก็
ผมพี่นันก็เลยว่า
มัน
confirm เลยปัญหาหนึ่งก็คือว่าระยะเวลาที่เราทำควรที่จะทำปลายมิถุนา
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าพูดอีกทีหนึ่งเขาก็บอกว่าจะโทษฟ้าดินก็ได้
ครับ
<laughs> ปีนี้เขาดีเกินไป
มันฝนดีแต่ว่าของพี่นันนี่คุมน้ำได้พี่นันก็จะเล่นตั้งแต่ปลายมิถุนาเลยต่อไป
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ
เพราะว่าของผมอะผมมีน้ำอยู่ในคลองในอะไรพวกนี้มีอยู่แล้วไป
้ ผมว่าขนาดเจอปัญหานี่มันก็ work มากนะพี่นันเนี่ย
ครับใช่ครับ
มันสุดๆแล้วแหละเนี่ย
เนี่ย
โอ้
ดูสิเขาแตกกอเนี่ย
เนี่ยครับ
ครับ
การทำพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่น้อยกว่า1 ไร่นะผมว่างานเนี้ย
หนึ่งไร่กว่าครับ
1 ไร่กว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
น่าเห็นไหมแต่ว่าเราทำกันเล่นๆวันนั้นแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยครับเสร็จ
ตัวนี้ 1 ไร่ 2 งานนะตัวนี้
ถ้าเกิดเป็นดำจริงๆแล้วโอ้ค่าใช้จ่ายก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 8-9 พันเนาะพี่นัน
ครับ
8-9 พันอยู่หรือเปล่าวันนี้แค่ค่าถอนกล้าก็มัดละ5 บาท ของพี่นันก็จะเป็นงานนี้ก็จะมีต้นยางนาล้อมรอบเนาะ
ใช่ครับ
เป็นต้นยางนาเลยนะครับเนี่ย
ยางนาก็มีกล้วยแซมมันนะยางนาตัวนี้ก็4-5 ปี ยางนาตัวนี้5 ปี
เนี่ยครับพี่น้องก็ยังมี ไม้ยืนต้น ล้อมรอบพื้นที่ตอนวันที่เรามาเนี่ยก็จะมีกลุ่มเพื่อนเนาะพี่นันเนี่ยกลุ่มเพื่อนเราที่เป็น
ใช่ครับใช่ครับ
มีครูมีผอ.บ้างอะเนาะ
มี ใช่ครับมีครูมีผอ.
ครับแล้วก็มี พี่อะไรนะที่เพื่อนพี่นันอีกคนหนึ่งที่อยู่บ้าน
โคกรำอ๋อที่อยู่นู่นนะ
เออ
อ๋อไอ้นั่นก็เป็นเกษตรกรเหมือนกันแต่นั่นเขาจะอยู่ในอะไรนะ
อืม
คืนชีวิตให้แผ่นดินใช่ไหมพวกเขาน่ะ
คืนชีวิตให้แผ่นดินก็คือ
อะไรมันนั้นอ่ะกลุ่มของเขา
ไม่ใช่มีมาอาชีพเนาะก็คือว่าทุกคนที่มาก็เพิ่งครั้งแรกอะเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เดินไปก็ตัดไปอย่างเงี้ย
ครับ มันก็ไม่หนักด้วยเนาะพี่นัน
ไม่หนักครับ
อืม อืม อืมไม่ต้องสตาร์ทด้วยเนาะ
พอเข้าไป ใช่ครับเงียบ
พี่นันก็กดปุ่มตรงไหนเนี่ยที่ทำ
นี่ครับตรงสวิตช์
อ๋อ
เห็นไหม
อืม คือพี่นัน
<laughs>
คือหลายคนเขาก็อยากให้มาอัปเดตนะเนาะเพราะว่าอยากรู้ว่า
ไม่ใช่เนี่ยว่างมากว่างมากหรือเปล่าทำนี่นะ
มันจะเป็นยังไง
<laughs> ทำเครื่องตัดหญ้านะว่างมากหรือเปล่าไม่รู้
ทำไว้ใช้ของตัวเองเนาะ
<laughs> ครับ
พี่นันเดี๋ยวเราไปด้านนู้นดีกว่า
ครับเดี๋ยวเดินไปเลยฮะ
เดี๋ยวเดินไปด้านนู้น
เตาน้ำมันไอเตาแก๊สไม่ใช้น้ำมันไอไม่ใช่แก๊สอ่ะใช้น้ำมันอ่ะนะ
เตาแก๊สนะ
ใช้น้ำมันเครื่องเก่าอ่ะ
อ๋อแล้วมันให้เปลวไฟได้เหรอพี่นัน
ให้เปลวไฟเหมือนแก๊สทั่วไปอ่ะ
อ๋อ
ตัดโชว์นะเนี่ย
โหเจ๋งว่ะพี่นัน
ยาคานะเนี่ย
อืม อืม
ยาคานั่นเนี่ย
ครับ
เนี่ยท่วมหนัก
เพราะว่ามันต่ำมาด้านนี้เนาะ
ใช่ครับดินมันก็ไอ้นามันค่อนข้างจะเอียงมาทางนี้ จำได้ตรงนี้โซนผอ.โยนนั่นเนี่ย
เออผอ.ต้องมาแก้ตัวแล้วพี่นัน
เดี๋ยวผอ.เห็นแล้วนะ เดี๋ยวพอเห็นพอบอกว่าไม่ได้ต้องมาแก้ตัวละ
ใช่ใช่ใช่ พอต้องมาซ่อมเด้งอ่ะ
<laughs> ตอนผมพร่องน้ำเสร็จแล้วมันโยนซ้ำนะมันยังตายอีก
ครับ ก็คือที่มันตายนี่ก็คือว่าหนึ่งเลยมัน
เนาะไอ้น้ำท่วม
น้ำท่วมใช่ไหมพี่นัน
ใช่ครับน้ำเพราะว่าถ้าเกิดว่า ไม่อยากให้ตายก็คือลงไปดำแค่นั้นเอง
อ
เนี่ยกือเก่ายังอยู่เลยคุณเด่นมองเห็นไหมเนี่ยกอเก่ายังอยู่เลยน้ำท่วมนะ
ม ครับครับ ครับ
น่ะกอเก่ายังอยู่เลย
ก็คือว่าตรงไหนถ้าเกิด
ใช่ไอ้ที่เราโยนลงไปอย่างเงี้ยเขาก็ยังอยู่นะแต่เขาตายนะ
ครับ อืม
เขาโง่หัวไม่ขึ้นพูดง่ายนะ
อืม แต่จริงๆถ้าเกิดว่ามันเจอปีที่น้ำไม่มากมันก็น่าจะได้ผลดีเยี่ยมเนาะพี่นัน
ถ้าเกิดว่าปีไหนที่เรา ต้องดึงน้ำสูบน้ำเข้ามาแล้วมาคุมน้ำเวลาเราเอาออกเราก็เอาออกได้นะ
ครับ
จะสวย
อันนั้นเยี่ยมเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับจะเยี่ยมเลยใช่ครับ
คือไม่ต้องซ่อมเลยเนาะ
ใช่ครับ
แต่ตรงนี้ปีนี้น้ำเยอะหน่อยถ้าเราอยากให้มันแน่นเราก็มาซ่อมเนาะ
ปีนี้โอ้ยปีนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ อีกหน่อยก็ ผ่านไปเหลืออีก 2-3 เดือนเนี่ย
2-3 เดือนนะอีกอ่ะ
2-3 เดือนก็โอเคแล้ว
อืมครับผม
นาฝั่งนู้นเนี่ยปุ๋ยใบไม้อะ
อืมครับ
ปุ๋ยใบไม้ล้วนๆ เนี่ยดูแน่นเลย
เนี่ยครับพี่น้องตรงไหนที่แบบว่ามัน
ตรงไหนมันแน่นมากก็แน่นอย่างนี้แหละ
อืม อืม
ปัญหาก็ไม่มีอะไรหรอกโดยส่วนมากก็เป็นแค่ ไอ้ที่ว่าโยนและน้ำขังนั่นแหละ
ครับ
ครับถ้าน้ำไม่ขังมันก็ไม่เป็นไร เพราะเวลาเราพร่องน้ำทั้งหมดแล้ว น้ำมันจะไปกองอยู่ฝั่งนู้น
ครับ
ที่พูดง่ายๆก็คือที่เราไม่เสมอเนี่ย
อืมอืม
มีโอกาสแก้มือมีโอกาสแก้มือแค่ปีหน้า
ปีหน้าก็ ลอง เริ่มตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลย
ใช่ปีหน้าเราก็เตรียมแผนดีๆนะ
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างนี้ยังไงผมก็มองว่ามันก็ อย่างนาดำจริงๆก็มีปัญหาเรื่องปูกัดนะพี่นันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยเราแค่มาเติมนิดหน่อยอะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับโอ้ไม่ซีเรียสหรอกตัวนี้
ถ้าเราจะอยากให้มันแน่นกว่านี้ ใช่เราก็มาเติมแบบโอ้โหแค่วันเดียวก็จบแล้ว
ครับ
มันไม่ต้องยุ่งยากเหมือนกับการที่เราดำใหม่ทั้งแปลงอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เหมือนกับการที่เรามาเติม
เนี่ยดูแถวนี้เลยสวยไหมล่ะ
โอ้โห ตรงนี้ฝีมือครู <laughs> เมียพอ
<laughs> ครูเมียพอ
โยนซ้ำๆเนี่ยพี่นันเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย
ไม่ตรงนี้
ถ้าเกิดว่าตอนที่เราโยนเราควรที่จะให้มันถี่ไว้ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ถี่ไว้หน่อยเนาะ
ทำถี่ไว้หน่อยเพราะว่าแต่ถี่มากก็ไม่ดีขนาดนี้กำลังสวยถ้าถี่มากมัน
อืม
คือเหมือนข้าวหวานนะเคยหวานนะข้าวหวานหวานข้าวถี่นั้นแก้ยาก
เออ
ถ้าข้าวห่างยังว่าเราลงไปดำได้
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าข้าวถี่เนี่ย
ครับ
มันแก้ยาก
ส่วนใหญ่แล้วเขาตีเขาก็จะปล่อยเลยตามเลยไปเลยเพราะว่าคงไม่มีใครไปขยันถอนนิดนอนหน่อยเนาะ
มันไม่ค่อยออกรวงอ่ะ ใช่ครับถ้าข้าว ใช่ไม่ควรไม่มีใครถอนให้เป็นแถวเราส่วนมากจะปล่อยเลยพอปล่อยเลยพอข้าวถี่ไม่ค่อยออกรวงแต่เขามีวิธีแก้ด้วยการตัดใบหลายๆครั้งหลายๆรอบนะ
อื ม ครับ
เขาจะตัดออกหลายๆรอบหลายๆรอบเพื่อให้ข้าวมันห่างมันจะได้ออกรวงแต่ผมว่ารวงไม่สมบูรณ์หรอก
ครับ
ยังไงก็สู้ข้าวดำข้าวเนี่ยข้าวโยนไม่ได้หรอก
เนาะ เนี่ยพี่นันดูอ่ะโอ้โหเนี่ยจากที่เราโยนแค่
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่เรามันอยู่ในถาดหลุมอ่ะ
อ่าฮะเล็กนิดเดียวอันเดียว
อันเดียว ตุ้มเดียวนะดู
หกเจ็ดต้น
ใช่เนี่ยครับออกมา
หกเจ็ดเมล็ด
เนี่ยครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับ
อืม อืม
มันต้องบอกว่าสำหรับ นาไหนที่จัดการน้ำได้มากกว่าพี่นันเพราะว่าตอนที่เราโยนมันควรที่จะเป็นเลนๆนะเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยโอ้
มันทำได้แต่นาตมอย่างเดียวพวกนี้ ถ้าใครไม่มีน้ำไม่มีแหล่งน้ำเขาก็ทำยาก เพราะคนอื่นที่มองว่า ของเองเองก็ทำได้เพราะเองมีน้ำใช่ไหมครับ
อืม ครับ
โดยส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น อืม
แต่ที่พี่มีน้ำพี่ก็เป็นการจัดการทั้งหมดเนาะพี่ไม่ได้เสกได้ที่ไหน
ใช่ครับใช่ครับไม่ได้มีเส้นมีสายกับเทวดาที่ไหน
<laughs> พี่ไม่ได้เสก
<laughs> ไม่ได้มีเหมือน
เออเนาะ
ไม่ได้มีเส้นสายกับเทวดาที่ไหนบอกขอนะบางเงี้ยขอน้ำนะบางเงี้ย <laughs> แต่ผมย้ายลงมาจากข้างบนลงมาถึงล่างถึงงาม
อ๋อ
อยู่ข้างบนไม่งาม
พี่นันเล่านิดนึงหลายท่านก็ยังอาจจะดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะ
ครับ ครับ
ตรงนี้เนาะคือว่าพี่นันปลูกหมากนี่สลับอะไรพี่นัน
อ๋อปลูกหมากสลับกับยางนาครับ
อ๋อโอ้โหพี่นัน เนี่ยครับ
เนี่ยครับนี่หมาก
ก็ ดูเอาก็แล้วกันว่ามันสลับกันได้ไหมมันมีลูกไหม
ยางนา เรามีแซมด้วยเสาวรส
ที่วันนี้ผมจะเอาไปนี่นะ
ใช่
เนี่ยครับให้เห็น
ไปฝากคนท้อง
เนี่ยลูกดกเต็มต้นเลยนะครับ
ได้ทั้งลูกสาวได้ทั้งแม่ยายวันนี้
เออ
เพราะแม่ยายก็เอาหมาก
ครับ
<laughs> ลูกสาวเสาวรส
เออใช่ได้สองเด้งอ่ะวันนี้
<laughs> ในสองเด้งอ่ะ
โอ้โหนี่เสาวรสเนาะพี่นันเนี่ย
น่อใช่ครับใช่ครับเสาวรส
ไอ้นี่คือ เสาวรสนี่คือปลูกยังไงพี่นัน
อ๋อผมก็ปลูกแซมเนี่ยนี่เห็นไหมเห็นไหม
ก็หมายความว่าเราเอาเบี้ยมันมาปลูก
แต่ อ๋อไม่เลยครับไม่เลยครับเดี๋ยวจะสาธิตวิธีปลูก
ทำไงพี่นัน ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกโอ้โห
มา เดี๋ยวจะมีดูวิธีปลูก
เดี๋ยวพี่นันแป๊บนึงขอดูก่อนเนี่ย
ครับ อืม
นะครับพี่น้องเอาเป็นตัวอย่างได้เลยเนี่ยหมากเนาะเนี่ยหมากออกลูกเต็มแล้วก็มีเสาวรสเนี่ย
อ่า ครับ อืม
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่เสียพื้นที่เปล่าเลยนะครับ อันนี้ก็คือฟักที่เฮ้ยพี่นันที่จริงมันไม่ต้องทำร้านก็ได้เนาะเห็นมันออกมาน่ะ
<laughs> ฟักนะ
ใช่ไหม
พี่ไม่เคยทำอ่ะพี่ปล่อยอยู่กับพื้นอ่ะ
เออ ใช่มันก็อยู่กันเก็บง่ายอีก
แต่ถ้าทำมันก็ดีไปอย่าง
ถ้าทำมันก็
อ๋อครับ
ถ้าทำมันก็ดี
เรายืนเก็บไงเรายืนเก็บ
เรายืนเก็บ แต่ทีนี้เราพื้นที่น้อยก็เลยพี่ปลูกทิ้งๆกว้างๆไว้อย่างนั้น
เหมือน ผมจะเอาไอ้ผัก ไอ้วันนั้นที่ได้โอกาสไปหา ไอ้คนที่ทำน้ำพริกขายเดี๋ยวปลูกดอกขจรเนี่ยก็จะเอาดอกขจรมาปลูกตรงนี้แหละ
ครับ
ท
ไป
ำสวนดอกขจรกระจรดอกกันนะ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เราจะมีสักแถวหนึ่ง
อ๋อพี่นันจะปลูกใช่ไหม
ใช่ครับผมจะปลูกดอก
พี่
เขาจะรับ
ขจร เขาจะรับซื้อ
พวกน้ำพริกอ่ะเขารับ
อ๋อ
เขาบอกราคาดีก็โอเคเขา
นี่พี่ก็แบบ
คือตอนนี้เรามีเป้าหมายแล้วไง
ก็
ทุกอย่างก็คือ
เรามีเป้าหมายมีแม่ค้ามารับก็โอเคก็อยากทำ
โอ้พี่นัน ถ้าเกิดว่าเรานี่แล้วเนี่ย เรายังมีพื้นที่อีกเยอะเลยเนาะพี่นันเนาะโอ้โหแบบ
ใช่ครับ ยังเนี่ย
ไม่เดี๋ยวจะลงป่าข้างนี้
เขาก็อยากได้โคกตรงนี้สักที่หนึ่งนะเนี่ย
ใช่เนี่ยแล้วเราปลูกแบบให้มันพอกับการขายอ่ะ
มาเบียดแปลงนาไปเฮ้ยแปลงนาผมบอกแล้วไงว่ามันไม่ได้พอกระสอบปุ๋ยหรอก
ก็เราไม่ได้ <coughs> เน้นทำขายแล้วเนาะเราก็เน้นทำกินทำอะไรเรา
ใช่ครับ เน้นทำกิน
หมากไม่มีหมากเลยอันไหนเอาให้ยายไป
ก็ไม่ต้องไปทำเยอะ
เดี๋ยวนู่นตรงสามแยกไง
อุดมสมบูรณ์มากเลย
ตรงสามแยกหมากเตี้ยไง เอาหมากเตี้ยให้ยายนะเพราะมาเนี่ยได้ทั้งแม่ยายได้ทั้ง
ได้ทั้งแม่ยายได้ทั้งเมีย
เมียเลย เออ
ครอบครัว
อืม
แกงจืดด้วย
เออ
ไม่ได้เก็บพริกไม่มีเวลาเก็บเลย
ถึงแม่ยายแกก็จะดีใจแล้ว
อืม
ได้แค่หมาก
คนแก่อย่างนั้นแหละ
ใช่ ได้วิธีปลูกแล้วก็ทกโลกจัดการวันนี้แหละตอนไปดูควาย
จัดการมันอุ้ยดูผมลืมเอาตัวนั้นเอานี่ไปก่อนแล้วกันขี้เกียจไปเก็บละ
อันนี้แหละอันนี้ก็ได้อยู่
ไม่ใช่เขาจะไปเก็บในน้ำให้เด่นไปกระทืบ
อ๋อ
<laughs> ไม่เด่นไปกระทืบ
อันนี้ก็เอามาทิ้งไว้ก็เกิดเองเดี๋ยวมันก็จะออกลูกให้เราเอง
โหวันนี้ครบถ้วนเปลี่ยนไปตลอดพี่นัน
ครับ
คลิปนี้ขอบคุณมากพี่ที่ได้มาให้พาอัปเดตดูนาโยน
โอเคครับ ครับผม
พี่นันเจอกันคลิปหน้า
ได้ครับ
สวัสดีครับพี่นัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่นันสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ